ยินดีต้อนรับสู่ Drive Culture แหล่งรวมข่าวสารรีวิวและอัปเดตรถยนต์ล่าสุด ถ้าคุณรักรถกระบะรถยนต์และทุกสิ่งเกี่ยวกับยานยนต์อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปชม Mitsubishi Triton 2025 กระบะรุ่นใหม่ที่มาแรงด้วยดีไซน์ที่ดุดันขึ้น สมรรถนะที่ได้รับการอัปเกรดและเทคโนโลยีล้ำสมัยมาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง Mitsubishi Triton 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่แข็งแกร่งและดุดันมากขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่พร้อมไฟหน้าเลดที่คมชัดทำให้รถดูมีเอกลักษณ์มากขึ้น Mitsubishi ยังปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์เพื่อให้ตัวรถลู่ลมมากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแกร่งไว้เช่นเดิม ใต้ฝากระโปรงมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรที่ให้แรงบิดสูงและประหยัดน้ำมัน สามารถเลือกได้ทั้งเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดและเกียร์ธรรมดาขับขี่ได้นุ่มนวลแต่ทรงพลังระบบ Super Select CWD ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนทำให้สามารถลุยได้ทั้งทางเรียบและทางวิบาก เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงการออกแบบใหม่ที่หรูหราและสะดวกสบายยิ่งขึ้น Mitsubishi ได้เพิ่มวัสดุพรีเมียมและติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้สบายมากขึ้น และพื้นที่ภายในก็กว้างขวางเหมาะสำหรับการเดินทางไกล ในด้านความปลอดภัย Triton 2025 มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Lane Departure Warning และกล้องมองรอบคัน 360 องศา ซึ่งช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลากจูงถอยจอดหรือขับขี่ในเมือง สำหรับสายลุย Mitsubishi Triton ได้พัฒนาระบบช่วงล่างให้แข็งแกร่งขึ้นและเสริมโครงสร้างตัวถังให้ทนทานยิ่งขึ้น มีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย เช่นโหมดกรวด หิมะ และโคลนทำให้สามารถขับขี่ได้ในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นลุยน้ำขึ้นทางชันหรือขับผ่านดินโคลนก็ไม่มีปัญหา นอกจากนี้ Mitsubishi ยังปรับปรุงระบบให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นทำให้ Triton เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและยังคงไว้ซึ่งพลังขับเคลื่อนที่ยอดเยี่ยม เหมาะทั้งสำหรับการทำงานการเดินทางหรือการขับขี่ในชีวิตประจำวัน Mitsubishi Triton 2025 เป็นกระบะที่ผสานความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีและความสะดวกสบายเข้าไว้ด้วยกัน ด้วยดีไซน์ใหม่สมรรถนะที่ดีขึ้นและฟีเจอร์ที่ทันสมัยทำให้มันกลายเป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองในตลาดกระบะ คุณคิดอย่างไรกับ Mitsubishi Triton 2025 คอมเมนต์บอกเราได้เลย ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม Drive Culture เพื่ออัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ๆอยู่เสมอแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป